กรุงเทพมหานครเผย3เขตฝนปานกลางนอกนั้นยับฝนตกหนักมากลมกระโชกแรง ฝนตกกรุงเทพมหานครวันนี้10ตุลาคม66เผย3เขตกรุงเทพรอดโดนถล่มฝนปานกลางนอกนั้นยับฝนตกหนักมากลมกระโชกแรง กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักกับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง คาดการบริเวณที่มีฝนหนักหนักมาก พระนครดุสิตหนองจอกบางรักบางเขนบางกะปิปทุมวันป้อมปราบศัตรูพ่ายพระโขนงมีนบุรีลาดกระบังยานนาวาสัมพันธวงศ์พญาไทธนบุรีบางกอกใหญ่คลองสานตลิ่งชันบางกอกน้อยบางขุนเทียนภาษีเจริญหนองแขมราชบุรณะบางพลัดดินแดงบึงกุ่มสาทรบางซื่อจตุจักรบางคอแหลมประเวศคลองเตยสวนหลวงจอมทองดอนเมืองราชเทวีลาดพร้าววัฒนาบางแคสายไหมคันนายาวสะพานสูงคลองสามวาบางนาทวีวัฒนาทุ่งครุ บางบอน คาดการบริเวณที่มีฝนปานกลาง ห้วยเขืองหลักสี่ วังทองหลาง เฝ้าระวังกลุ่มฝน ตั้งแต่ 11 นาฬิกา10 ตุลาคม 66 ถึง 5 นาฬิกา11 ตุลาคม 66 ในรอบ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา 7 นาฬิกา พื้นที่กรุงเทพมหานครมีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางปริมาณฝนสูงสุดจุดวัดซอยแอนเนกเขตสายไหม 54.0 มิลลิเมตรประตูระบายน้ำคลองหลวงแพ่งเขตหนองจอก 41.5 มิลลิเมตรสำนักงานเขตคลองสามวา 30.5 มิลลิเมตรคลองบึงใหญ่วัดทองสำริดเขตมีนบุรี 24.5 มิลลิเมตรสำนักงานเขตตลิ่งชัน 19.0 มิลลิเมตรสำนักงานเขตบางก้อนยอกนอ 16.0 มิลลิเมตร มีรายงานจุดเร่งการระบายน้ำในถนนสายหลักจำนวน1รายการปัจจุบันแห้งเป็นปกติ https://dds.bangkok.go.th/flood_report.php ลักษณะอากาศทั่วไปประเทศไทย พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือตอนล่างภาคกลางและภาคตะวันออกโดยมีบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมภาคเหนือด้านตะวันออกและภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยและทะเลจีนใต้ในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนตกหนักบางแห่งกับมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้ โดยมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่ในภาคเหนือ อันหนึ่งพายุดีเปรสชันโคอินุบริเวณชายฝั่งประเทศจีนตอนใต้ได้อ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำแล้วโดยพายุนี้ไม่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อลักษณะอากาศของประเทศไทย หากพบปัญหาน้ำท่วมขังแจ้ง สายด่วน 1555 พระฟี ฟอนดู Facebook ศูนย์ป้องกันน้ำท่วม กรุงเทพมหานคร ท่านสามารถเช็คสภาพอากาศกรุงเทพมหานครแบบเรียลไทม์ได้ที่ สถานีเรดาร์หนองจอก https://weather.bangkok.go.th/radar/radar-animation.spx สถานีเรดาร์หนองแขม https://weather.bangkok.go.th/radar/radar-animation.nk.spx Facebook ศูนย์ป้องกันน้ำท่วม กรุงเทพมหานคร https://www.facebook.com/bkk.best?mibist เท่ากับ 4D